เชิญทุกคนค่ะ
ท่านนะคะ พวกเราเป็นผู้เข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรผู้ประกอบอาหารไทยรุ่นที่หนึ่งของสถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สำหรับอุตสาหกรรมบริการเพื่อสุขภาพเป็นรุ่นแรก แล้วก็อาจารย์ท่านแรกที่ให้ประสิทธิวิชาประสิทธิประสาทวิชาพวกเราก็คืออาจารย์แม่ อาจารย์สุจิตรา ก็ถึงแม้ว่า ท่านจะ มีระยะเวลา ทุ่มเทในการเรียนการสอนให้กับพวกเรา สั้นไปนิดนึงแต่แต่สิ่งที่พวกเราสัมผัสได้ก็คือความทุ่มเทอย่างตั้งใจจริงที่อาจารย์แม่ตั้งใจให้กับพวกเรา วันนี้นะคะ พวกเราทุกคน สมมุติละกันให้วันนี้เป็นวันครูของพวกเรา มีดอกไม้ธูปเทียนหญ้าแฝกตามที่เท่าที่พวกเราจะจัดหามาได้มีอะไร มาเพื่อเป็นการ เหมือนเป็นคำขอบคุณแล้วก็ในโอกาสนี้เราจะใช้โอกาสในวันนี้ เพื่อเป็นการขอขมาอาจารย์แม่ที่ระยะเวลาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ และอีกโอกาสข้างหน้าอาจจะมีเหตุการณ์ใดบ้างที่พวกเราได้ล่วงเกินอาจารย์แม่ไปทั้งกายวาจาใจก็ดีนะคะแล้วก็ ในด้วยความตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ดีในที่ลับหรือในที่แจ้งก็ดี ก็จะใช้โอกาส
ส่วนใหญ่นินทาฉันเป็นละ
ก็ในวันนี้เราจะใช้โอกาสสำคัญอันนี้วันนี้นะคะเพื่อเป็นการส่งมอบความรู้สึกแล้วก็ อยากให้เพื่อนๆทุกคนในคลาสนี้ตั้งจิตตั้งใจอยู่ในอาการที่สำรวมแล้วก็ พร้อมรับคำอวยพรจากอาจารย์แม่ก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับภูมิลำเนาต่อไป นะคะ ใน
ด้วยน้ำตาจิไหล
ใน ลำดับต่อไปนี้นะคะก่อนอื่นเลยเราจะกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ ไหว้พระ ก่อนนะคะ
โดยน้องน้องมอ
ขอ น้องหมอจะเป็นคนนำขอให้ทุกท่านหันหน้ามาทางนี้ค่ะอาจารย์
ขออนุญาตอาจารย์แยกนะคะ
นั่งเป็นไหมนั่งเป็นไหมคะประดิษฐ์สวยกว่าค่ะ
นั่งเป็นจ้ะ
เดี๋ยวกราบพร้อมๆกันนะคะ อากราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม
ค่ะ สวดมนต์ตามข้าพเจ้านะคะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ส วากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ต่อไปเป็นคำกล่าวขอขมาต่อครูบาอาจารย์และพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ อ๋ออันนี้กล่าวตาม ค่ะ อ่า เนื่องในวันนี้เรามาประชุมกันณที่นี้ก็ดีเพื่อมาขอขมาแก่พระรัตนตรัย กรรมใดที่พวกเราได้กระทำใน พระรัตนตรัยก็ดีทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมทั้งสามนี้ขอ พระรัตนตรัย จงโปรดประทานอภัยให้แก่พวกเรา รวมถึงกรรมทั้งหลายที่เราได้กระทำต่อผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านมีพระคุณต่อเราขอให้ท่านอโหสิกรรม ยกโทษอย่าถือโทษเรามาในกาลนี้ด้วยเทอญ
ถ้าไม่ถ้ามันนั่นก็ พูดเอาก็ได้
เอาอย่างนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นำแล้วกันนะครับผมนะครับ
ค่ะพูดจากใจนี่แหละ อยากจะงาน
อ่า ทุกคนนะครับต่อไปนี้เป็นบทไหว้ครูนะครับผม ปาเจ ราจ
จ
ริยา
ริยาโห
โห
ติ
ติ
คุณ
คุนุ
ต
ตา
รังสา
สาสกา
สการ
ข้า
ข้า
ขอ
ขอประนมน้อมสการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์สุขสา ทางท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ลาลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกพิริยาภา ปั ญาให้เกิดแก่ฉัน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศีล ประโยชน์ทวี แก่ข้าและประเทศไทยเถิด
ปัญญา
วุฒิ กาเล เต เต ทิโน เทนะมา มิหัง
เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ จะขอ เข้ามามอบพานดอกไม้เออดอกไม้จากโรงเรียนอาจจะมีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องด้วยโอกาสและเวลานะคะ ก็กราบขอขมาอาจารย์ด้วย ขอ
เดี๋ยวขอพูดก่อนนะ
ค่ะ
คือ เราไม่มีอะไรคาใจกันหรอก ไม่มีจริงๆเพราะว่า คือไม่ต้องห่วง ว่าเราจะมี บาปสัมพันธ์กันไม่มีแน่นอน น้ำตาจะร่วง เอาทิชชู่มาเดี๋ยวนี้เลย
<laughs>
คือฉันสอนมายี่สิบปีไม่เคยเจอเลยงง เอ่อก็บอกแล้วว่าคนที่มาเจอกันเนี่ยมันมาเจอกันด้วยบุญสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นมาอยู่ด้วยกันก็ ประคับประคองดูแลกัน จากกันด้วยดีแค่นั้นเองและอาจารย์ก็ มันมาเขาบอกมนุษย์เกิดมาเจอกันด้วยสองอย่าง มาเพื่อมาเข่นฆ่ากัน กับมาเพื่อมาเกื้อกูลกันเราจะเอาแบบไหน
เกื้อกูล
เพราะอาจารย์เองอาจารย์เจอใครที่ไหนไปที่ไหนก็ไปเพื่อไปเกื้อกูล แล้วน้ำตาจะร่วงอ่ะ เอาทิชชู่มา นะคะก็ที่หนูทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ด้วยที่ว่า อาจารย์ไม่รู้ตะกี้พอมอสไปบอกไม่ได้เรากำลังสอนอยู่เราไม่โอเค
ใช้การจริงๆ
เอออยากเซอร์ไพรส์ ก็ก็ดี แต่ว่า ควรจะวางแผนนอกเวลา ถูกไหมคะคือรูปแบบดีสวยแต่กาละบางที เวกาละคือการเวลา มัน เป็นสิ่งที่ดีหนูอยากเซอร์ไพรส์ก็ได้หนูนัดเพื่อนมาแปดโมง สมมุตินะเราจะได้มีเวลาคุยกันนานหน่อยแล้วก็จะจะทำอะไรก็ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นคุณสมบัติพิเศษของคนพุทธคนไทย ความกตัญญูความรู้จักครูบาอาจารย์ก็เป็นสิ่งที่ดีอันไหนเป็นสิ่งที่ดีนะเก็บไว้ช่วยชีวิต ที่ไม่เคยเจอไงน้ำตาจะร่วง
เดี๋ยวเอาผ้าถุงเช็ดน้ำตาแล้วไม่ถ้ามัน นะคะก็ พรที่จะมีให้เนี่ย อาจารย์ถือว่า บุญใดๆก็ตาม มีทิชชู่มาก่อนที่นี่พูดไม่ออก อยากเอาทิชชู่ห้องน้ำให้เราเช็ด เราเลยเป็นคนไม่มีลูก เราก็น้ำตาตื้นนะกับเด็กๆแล้วก็มีลูกๆเงี้ย
ก็มีพวกหนูเป็นลูกไงคะ
พวกหนูไงคะอาจารย์
อายมากเลยมีน้ำตาไหล
แล้วอาจารย์มีพวกเพิ่มขึ้นมายี่สิบคนที่จังหวัดเชียงใหม่
เออ ขอบคุณนะคะขอเช็ดน้ำตาแห่งความปีติก่อนอันนี้เป็นน้ำตาแห่งความปีติ
อ่า
นะคะ
เดี๋ยวจะมีภาพนิ่ง
เออ ก็ พร ทุกคนเกิดมาพร้อมพร แต่พรที่มีในตัวหนูอ่ะ หนูต้องสร้างให้มันเป็นมงคลกับชีวิตตัวเองก็คือความดีทั้งปวงศีลห้าอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งดีๆอ่ะนั่นแหละเป็นมงคลกับชีวิตตัวเอง อาจารย์ให้หนูสักร้อยสักพันก็ไม่เท่ากับหนูหาเอง เพราะความดีมันต้องสร้างขึ้นเองแต่อาจารย์ถือว่าอาจารย์ โตกว่าอาจารย์อาจจะสร้างสร้างบุญมาได้เยอะกว่าหนูเยอะในที่นี้หมายถึงว่าด้วยอายุ ที่แก่แล้วแล้วมีประสบการณ์แล้วก็พยายามทำความดี ตลอดไม่ตลอดชีวิตหรอกตอนเล็กๆก็เกเรเหมือนกันตอนเป็นสาวๆก็ มีดื่มมีแดนมีอะไร มีอกหักรักคุดมีฟันผู้ชายแล้วทิ้งอะไรก็มี ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่พอโตพอรู้ว่าชีวิตมัน มันมีเวลาน้อยเนี่ยก็พยายามสร้างความดี อันไหนที่ทำแล้วเป็นมงคลกับตัวเองทำแล้วช่วยคนอื่นพยายามจะทำเพราะรู้ว่าไม่รู้พรุ่งนี้จะตายหรือเปล่า พรุ่งนี้ยังจะอยู่ได้ไหม ก็เลยเพราะนั้น พรทั้งหมดที่มีมานะคะ อาจารย์ขอมอบให้ทุกคนด้วยบทแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวลาสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีพวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงมีส่วนได้รับผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด
สาธ
โอเคุ แต่ก็เพียงเพียง ก็จำไว้เลยนะคะพร คนอื่นให้ก็แค่ให้เป็นกำลังใจแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสร้างพรให้ตัวเองทุกวัน
ใกล้ๆเลยนะคะต่อไปเก้าค่ะ
มอสบิดซวยแล้วตะกี้เลยบอกไม่ได้ คือ
อ่ะกอดนานๆหน่อยค่ะคนนี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันตัดเมมมันเต็มเมื่อกี้อะค่ะ
โอเคอ่ะกอดกอดกอดนะคะ
กอดซ้ำเหรอคะอาจารย์
เอามากอดอีกทีมา
อ่ะมากอดซ้ำกอดซ้ำ
กอดสามกอดกอดกอดให้พลัง
ค่ะเมื่อกี้เมมมันเต็ม
ทีนี้ทีหลังเชิญอีกนะ ทีนี้บอกไม่เอาแล้ว กอดกอดกอดดูแลครอบครัวนะคะหาเงินหาทองในครอบครัวเข้มแข็งอดทนแล้วก็ไม่ดื้อไม่ดื้อกับเมียไม่ดื้อกับ ค่ะขอให้มีความสุขนะคะมีพลังเยอะๆในการทำมาหากินแล้วก็คิดดีทำดี พูดดี ไม่ใช่ว่าหนูพูดไม่ดีนะอาจารย์ก็จะพูดเหมือนกันทุกคนก็เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวมางงว่าทำไมกับเราพูดดีทำดีคิดดี คนนี้ดูเหมือนเศร้าๆอ่ะคนนี้จะเศร้าไปนิดนึงนะสำหรับในในความรู้สึกของอาจารย์หนูเศร้าไปนิดนึงเพราะนั้นหนูด้วยอาจจะลักษณะเรา ก็สร้างความเบิกบานในใจนะคะ แล้วลูกชายคนนี้ก็ขยันเลยขอให้ขยันแบบนี้ตลอดชีวิตนะคะเพื่อนยังไม่พังก็ไปตากเครื่องแกง ขอให้หนู จบไปแล้วหางานทำแล้วก็ทำอาหารให้แม่ทานนะ ค่ะ อ่ารักทุกคนกอดกอด ค่ะ คนนี้ดื้อหรือเปล่า
ได้ได้เดี๋ยว
คนนี้ไม่ดื้อนะคะ
เนี่ยหนูหนูถ่ายเงี้ยหนูเอามือเอาศอกวางบนเนี้ยหนูจะนิ่งอ่ะโอเค
คนนี้น่ารักคนนี้หัวเราะเสียงดังดังขอให้โลกสดใส ขอให้ชาติก่อนสงสัยถวายระฆัง แม่ก็หลับไว้ถ้าเราให้ทำไอ้กิจกรรมตรงนั้นอ่ะ คนนี้ฉันจะเอาเลยฟันว่าไงดีวะ อันนี้อาจจะขอบคุณเพราะว่าเขายอมเสียเวลามาช่วยถ่ายวิดีโอแต่ถ่ายวิดีโอแล้วหนูก็ต้องทำด้วยนะ ไม่งั้นจะขาดทุนถ่ายวิดีโออย่างเดียวนะคะขอให้มี
แต่แม่ จะเก็บรายละเอียดทุกคนเลย
ลูกลูกเล็กกลัวโตฉันเนี่ยต้องดุกว่าคนอื่น มีสติ แล้วก็
หัวขาดไปบางชิ้น
สตาร์ท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ
กับชีวิตได้แล้วนะคะอย่ารอพ่อแม่เลี้ยงเราโตแล้วอันไหนทำได้ทำค้นหาตัวตนให้เร็วสี่สิบห้าตอนนี้โตแล้ว
มีสองไม่เป็นไร
คนหาตัวทำงานไม่ได้เวลามันไม่รอใคร ขอให้มีความสุขนะคะมีชีวิตที่ เต็มเปี่ยมอะไรพลาดพลั้งในชีวิตลืมมันแม้กระทั่งคนที่รักที่สุดถ้ามันไม่รักเราก็ทิ้งไป
เออ
โอ้ยเทเลยเทเลยไม่เห็นเป็นไรเลยนะเราจะไปฝันเขาไว้ทำไมอ่ะไม่รักก็ไม่สน อันนี้ต้องการคำพรว่าไงลูก เฟซได้ เอ่อหนูเลือกทานอาหารหนูอยากจะประสบผลสำเร็จทางอาหารใช่ไหมคะ อาจารย์ สิ่งที่อาจารย์สอนให้ทุกคน ถ้าไปทำตาม แล้วอย่าลืมครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ไม่ใช่คนนี้นะคนนี้แค่เครื่องมือของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเอาตำราครูบาอาจารย์มาสอน ครูบาอาจารย์ในด้านอาหารพ่อแม่ เขาบอกว่าพระห้าพระองค์อ่ะมันจะมีครูบา อาจารย์แล้วก็พ่อแม่เพราะนั้นตำราตัวนั้นใช้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ ไปทำอาหารก็จะทำอะไรก็นึกถึงอาจารย์ศรีสมรคุณมากเขาก็เป็นคนออกตำรับ ก็จะทำงานได้ดีๆไป โอ้
ว่าแล้วค่ะ
ค่ะก็ขอให้ ชีวิตมีความสุข แตกฉานประดุจหญ้าแก้เจริญงอกงามเหมือนมะเขือพวงแล้วก็สีแดงแปร๊ดเหมือนดอกเข็ม แปร๊ดตรงนี้หมายถึงว่า มีออร่ามีรัศมีนะคะ
อืม
ออร่าสิเขาคนสวยเราไปเจอเขาที่ ที่อะไรวะ อาจารย์ บอลนะบัวลอย ไม่ใช่เราอยากรู้ เราก็บอกว่าคนนี้แต่งตัวสวยจังเลยเพราะเขาใส่เสื้อหลุดประมาณนี้เลย ใส่ข้าวเขาเจอเอ๊ะเด็กคนนี้มันใส่เสื้อสวยอาจารย์เป็นคนชอบแต่งตัวโป๊ ตั้งแต่สาวๆและไอ้สายจนเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ถูกตัดนมข้างเนี่ยสายเดียวก็ยังใส่ สายเดียวก็ยังใส่ใส่เกงขาสั้นยีนคุณลุงก็ยังโอเค แต่ทีนี้พอตัดนมไปข้างก็ทุเรศนะ
อืม
ก็ แต่งไปเถอะค่ะถ้าคนอื่นไม่เดือดร้อน เราก็เดินเดินมาเอาเห็นน้องคนนี้เอาเท้าแช่น้ำเลยบอกโอ้ยนี่ลูกศิษย์เรานี่แหละ ให้สวยให้สวยตลอดไปแต่สวยนั้นให้มันออกมาจากข้างใน
เป็นคนท้ายสุด
หนูคนสุดท้ายสุดเลยหนูคนสุดท้ายสุดหนูไม่ต้องหวั่นไหวกับ วิถีชีวิตของหนูไม่ว่าหนูจะเกิดเป็นยังไง ทุกอย่างมีประโยชน์สูงสุดยอมรับความจริงแล้วก็ทำดีที่สุด เพียง
พี่ดีเชิญค่ะพี่ดี
โอ้ย สุขภาพแข็งแรง โอ้ยมีลูกคนสวยคนนี้ต้องเป็นลูกว่าคนนี้เนี่ยอาจารย์อาจารย์รับปากเขาว่า วิเดี๋ยวเราไปช่วย รับปากเขาที่ไม่เคยเจอกันวิไม่เคยทำเลยอาหารบอกไม่ใช่เดี๋ยวพี่ช่วย นะแล้วหลังจากนี้วิก็จะพอดูออกว่าอย่างน้อยสตงมาตรวจอะไรอย่างนี้เยอะๆเราไปไหนแล้วก็เป็นเจ้าของเรื่องมันจะต้องพันตัวเขาเพราะเขาเป็นคนขออนุมัติถ้ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยเจ้าหน้าที่เดือดร้อนนะคะเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่ติดคุกเยอะแยะแม้นั่นเงินไม่กี่บาท เพราะฉะนั้นเราก็จะระวังเห็นไหมทุกคนจะระวังอาจารย์เหมือนขี้เหนียวอ่ะเดินเก็บเดินเก็บทุกคนจะมองว่าอาจารย์ขี้เหนียวแต่เพื่อเจ้าหน้าที่เขาไม่เดือดร้อนนะคะขออาจารย์ครอบครัวมีความสุขให้ดูแลลูกดูแลสามีให้ดีแล้วก็ในชีวิตครอบครัวการประคับประคองเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเพราะว่าเราแต่งแล้วเราไม่มีใครอยากหย่า นะคะแต่ อันนี้พูดไว้สำหรับทุกคนนะคะถ้าทนไม่ไหว อย่าทน ชีวิตมันจะจมนาน นะคะถ้าสมมติว่าเราเกิดเจอคนที่ไม่ดีแล้วดูแล้วมันไม่ไหวแล้วลุกขึ้นมาสู้คนเดียวโอเคนะคะ
ต่อค่ะ
ค่ะ
ขอด้วย
หนูจะขออะไรอ่ะ
เหมือนที่อาจารย์เนี่ยเพราะหนูก็ไม่เคยทำ
พี่โบพี่โบเนี่ยเป็นทั้งลูกศิษย์เป็นทั้งน้องเป็นทั้ง ทั้งเขาช่วยคือเวลาไปสอนเนี่ยอาจารย์จะลากไปด้วย ลากไปด้วยด้วยเราเห็นแววว่าโบใส่ใจที่จะเป็นผู้สอนหนึ่งเขามีความเป็นข้ากรรมเขาจบเรายังไม่จบข้ากรรมเพราะนั้นจะพาไปสอนพาไปดูไปสอนไปจนเดี๋ยวนี้พี่โบสามารถสอนเองได้เพราะนั้นสิ่งที่ที่โบทำดูแลครอบครัวโบมีความมุ่งมั่นมันทุกคนก็เจริญก้าวหน้าอยู่แล้วแบบนี้รวยเราไม่ต้องการขนาดนั้นแต่ขอให้มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขนะคะเดินทางปลอดภัย โอ้ยสาธุสาธุ ตายและอะไรกัน
เพื่อนๆกระเดิบเข้ามาใกล้ๆนะคะ ค่ะ เนื่องจากว่า
ไม่เคยเจอมีการไหว้ครูกันมา
ก็ เนื่องจากว่า อาจารย์โบจะเข้ามารับช่วงต่อจากอาจารย์แม่นะคะเราก็จะใช้โอกาสในวันนี้ในการ มอบหน้าที่ ให้กับอาจารย์โบด้วยเช่นกันแล้วก็ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนก็จะให้ความเคารพแล้วก็ ให้ความร่วมมือเชื่อฟังอาจารย์โบเหมือนที่พวกเรามีให้กับอาจารย์แม่ในลักษณะเดียวกันขอทุกคนขยับเข้ามาใกล้ๆ
อ่าไปเลยค่ะ
ใครจะเป็นตัวแทนมอบก็ได้นะคะผัดกันเนาะ
ใครก็ได้ค่ะใครก็ได้รวมๆกันส่งมาคณะสิบ
ใกล้ๆอาจารย์แม่
เอาพร้อมกันเลยลูกพร้อมกันเลยจะได้ ไอเดี๋ยวคนที่ไม่ได้ถ่ายมาถ่ายทีหลังได้ส่งพร้อมกันก่อนอันนั้นอันนั้นเรียบร้อยแล้ว
อืม
อาจารย์ก็ขอเอาพวงมาลัยที่หนูให้เป็นมงคลกับเราทุกคนถวายพระพุทธนะคะ
สาธุค่ะ อ้อคะอ้อหรืออ้อมคะเอาดอกไม้ขึ้นให้หน่อยค่ะดอกไม้แจกันนะคะ
อาจารย์คะเราจะมีเพลงให้อาจารย์หนึ่งเพลงใช่ไหมคะพวกเราจะช่วยกันร้องค่ะ
แล้วฉันจะได้
เพลงของสามอาทิตย์เท่านั้นเองโดยน้องฟางค่ะฝากช่วยหน่อยเป็นต้นเสียงให้เรานะคะ พระคุณที่สามค่ะ
มีใน
ความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครู มีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเราอบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนจนรู้ชัดเจนต้องเป็นต้องแทนไม่ได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โลกและภัยยามาแผ้วพานคุณครู ขอกุศลบุญคุณค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มี ใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โลกและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ขอบคุณค่ะ
กราบไม่แบมือนะคะ
รักความสุขแล้ว
ค่ะ
เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวหน้าที่เราเราก็เดินตามหน้าที่
ค่ะ
ทุกคนต้องทำตามหน้าที่ อันนี้ก็คือหน้าที่ของ ของความต้องการแสดงความ อาจารย์ยังไม่อยากใช้คำว่ากตัญญูมันยิ่งใหญ่เกินไปสำหรับตัวเรานะแต่สิ่งที่อาจารย์ให้เป็นการขอบคุณนะการกตัญญูมันมันดูยิ่งใหญ่อะ แล้วก็คำว่าครูสำหรับตัวเองก็ยิ่งใหญ่เกินไป คำว่าครูเนี่ย มันมันรากศัพท์มันมาจากครุ ครุมาจากคำรามเพราะฉะนั้นคนเป็นครูเนี่ยต้องยิ่งใหญ่กว่านี้เยอะทำไมอาจารย์ถึงไม่ค่อยกล้าเรียกตัวเองว่าครูเราก็แค่วิทยากรแต่ว่า ให้รู้ว่ามีความตั้งใจมาแล้วก็ทำเต็มที่ พร้อมที่จะเป็นเป็นเป็นตัวประสานให้ทุกคนได้ ความรู้ได้ ทำงานได้กลับไปแล้วก็ส่งใจไปให้เรื่อยๆนะคะโชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายรูปหมู่ร่วมกันเป็นที่ระลึกหน่อยนะคะอาจารย์นั่งเลยค่ะอาจารย์นั่งก่อนเชิญ